สวัสดีครับผมวาณัฎฐาออโต้ครับจริงๆแล้วรถเก๋งที่เราใช้มันมีกี่ประเภทกันแน่หลายคนเองก็คงเคยตั้งข้อสังเกตกันมาบ้างว่ารถเก๋งที่อยู่ตามท้องถนนนั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ารถเก๋งคันนั้นเป็นรถประเภทไหนวันนี้ผมจะมาแยกประเภทกันครับโดยไม่ว่ารถเหล่านี้จะเป็นรถใหม่หรือรถมือสองก็จะแบ่งประเภทไว้เหมือนกันครับรถประเภทอีโคคาร์จะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กโดยทั่วไปจะมีเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี และไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เช่น Mitsubishi Mirage และ Suzuki Swift ครับ รถประเภทซุปเปอร์มินิ โดยรถยนต์ประเภทนี้เราสามารถจะเห็นบนท้องถนนทั่วไป โดยรูปร่างลักษณะก็จะเหมือนรถยนต์ปกติทั่วไปครับ อีกทั้งยังเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ยกตัวอย่างเช่น Honda City Mazda สอง และ Toyota Yaris ครับ รถยนต์ประเภท Compact Car เป็นรถที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยเช่นเดียวกัน โดยรถยนต์ประเภทนี้จะไม่ได้มีขนาดเล็กจนเกินไป เหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวเป็นอย่างมาก ทั้งยังมีรูปทรงของรถ ออกแนวสปอร์ตทำให้ดูดีขึ้นไปอีกระดับ เครื่องยนต์ของรถยนต์ประเภทนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ถึง สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับ ยกตัวอย่างเช่น Honda Civic Toyota Altis Mitsubishi Lancer และ Mazda สาม ครับ รถยนต์นั่งขนาดกลางเป็นรถที่สามารถนั่งในห้องโดยสารได้ถึง ห้า คน มีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย ซีซี ครับ อีกทั้งเครื่องยนต์ยังมีประสิทธิภาพสูงอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น Honda Accord Toyota Camry และยังมีรถยนต์ที่นั่งขนาดใหญ่ครับ ความยาวรถยนต์จะอยู่ที่ สี่ถึงเก้า เมตรขึ้นไป ความยาวรถยนต์จะอยู่ที่ สี่จุดเก้า เมตรขึ้นไป โดยรถจะมีขนาดใหญ่กว่ารถเก๋งทุกประเภทครับ แต่จะเห็นได้น้อยในประเทศไทยครับ เช่น Toyota Crown รถยนต์ประเภทหรูหรา โดยรถยนต์ประเภทนี้อันดับแรกเลยครับ ก็คงต้องมีราคาแพง และรถยนต์ประเภทนี้ยังแบ่งความหรูเป็นระดับต้นระดับกลางและระดับสูงครับ รถประเภทนี้จะเน้นไปที่รูปลักษณ์ เรียกว่าใครผ่านไปก็ต้องเหลียวมองครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมครับ หากคุณกำลังมองหารถมือสองดีๆสักคัน มาหาเราครับ เพราะเรามีทีมงานคุณภาพ ที่พร้อมจะสู้ทุกคัน รันทุกเคส ให้การออกรถของคุณเป็นเรื่องง่ายครับ
อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ